สวัสดีครับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในเรื่องนี้นะครับบทที่หนึ่งเนี่ยเราก็มาถึงเรื่องราวท้ายๆของเรื่องแล้ว เรื่องอาหารและสารอาหาร วันนี้จะพาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะครับ หน้าที่ สามสิบ เขาให้เราวาดภาพหรือเขียนเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหาร เราก็มาดูสารอาหารนะครับ ในนี้ก็จะเขียนให้ดูเลยนะครับอ่า เราก็มาเขียนสรุปนะครับเกี่ยวกับสารอาหาร นักเรียนก็แค่วาดภาพนะครับ สารอาหารในเรื่องนี้มีอยู่ มีอาหารอยู่ห้า ห้าหมู่ใช่ไหมครับ ก็มีพวกโปรตีนนี่ก็วาดรูปโปรตีนแล้วเป็นรูปพวกเป็ดไก่นม แล้วก็เขียนว่าหมู่ที่หนึ่งโปรตีนนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับ พวกผักผลไม้อยู่หมู่ไหนเขียนให้เรียบให้อ่าเป็นระเบียบนะครับ และข้างล่างก็เขียนบรรยายอาหารคืออะไร สารอาหารมีอะไรบ้าง แล้วก็เขียน ส่งให้คุณครูดูนะครับ แค่นี้เองในหน้าที่ สามสิบ ก็นักเรียนก็หยุดวิดีโอไว้แล้วก็ทำตามในนี้ได้เลยนะครับ พอใครที่เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูหน้าที่ สามสิบเอ็ด เขาก็จะมีคำถามนะครับ มันเป็นเกมอักษรปริศนาให้เราเติมตัวอักษรลงไปในช่องว่างแต่ละช่อง ก็มาดูแนวนอนนะครับ แนวนอนคือตรงนี้นะครับ แนวนอนหนึ่งข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็ดูข้อที่หนึ่งก่อน แนวนอนนะครับ แนวนอนคือด้านนี้นะ ข้อที่หนึ่งจะมีช่องอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดช่อง ตัวอักษรที่ต้องเติมจะต้องมีเจ็ดตัว เขามีคำใบ้ให้นะครับ สิ่งที่มีอยู่ในอาหารและมีประโยชน์ต่อร่างกาย คืออะไร บทนี้เราเรียนเรื่องอะไรครับ ไปดูชื่อบทสิครับ เรื่องอะไรครับ สารอาหารและระบบย่อยอาหาร เราลองเอาคำว่า คำไหนดีนะมาเติมลงในช่อง ถ้ามันได้พอดีแสดงว่าอันนี้แหละคือคำตอบนะครับ ลองหาคำมาเติมนะครับ คำลองเติมคำลงไป ถ้าได้ แปดบรรทัดพอดีก็ถือว่าครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าได้แปดคือใช่เลยครับ เขียนลงไปได้เลย มาดูข้อที่สองนะครับ สิ่งที่ไม่ได้ให้พลังงานแต่ควรรับประทานในปริมาณมากต่อวัน อ่ะสองอยู่ตรงนี้ มีสองพยางค์นะครับ และข้างบนน่าจะมีสระพวกอะไรวรรณยุกต์อยู่ข้างบน มีสองพยางค์ สิ่งที่รับ สิ่งที่ไม่ได้ให้พลังงานแต่รับประทานประทานปริมาณมากต่อวันคืออะไร คำ คำมีสองคำ อะไรที่เราต้องกินทุกวันนะครับ ที่เราเราขาดไม่ได้เลย คืออะไรครับ ที่เราบอกว่าดื่มวันละแปดแก้วคืออะไร วันหนึ่งควรดื่ม อย่างน้อยวันละแปดแก้ว คือคำว่าอะไรครับ เอามาเติมเลย ข้อสาม ในถั่วและงา มีสารอาหารประเภทใด ถั่วและงานะครับ เราไปดูในอาหารเลย ในแต่ละหมู่เลย ที่มันมีรูปภาพ หมู่ที่หนึ่งคือโปรตีน มี มีถั่วและงาอยู่ในนั้นไหม ถ้าไม่มีไปดูหมู่สองหมู่สามว่ามีไหม ให้เอาชื่อสารอาหารของหมู่นั้นมาเขียนนะครับ ไปดูว่าถั่วและงาอยู่ในหมู่ไหน แล้วก็เอามาเขียนในเติมในข้อที่สาม ทีนี้ข้อที่สี่ สิ่งที่พบมากที่สุดในผักคืออะไร ไปดูนะครับ ผัก ให้สารอาหารประเภทไหน อ่า อย่างมันจะมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ใช่ไหมครับ ผักเนี่ยอยู่ในหมู่ไหน อ่า เอาหมู่ของผักอยู่มาเขียน และห้าสิ่งที่ไม่ได้ให้พลังงานและพบมากในผลไม้ ผลไม้ให้สารอาหารประเภทไหน เขียนชื่อหมู่ที่ผลไม้อยู่ลงไปนะครับ ทีก็มาดูแนวตั้งข้อที่หนึ่ง การรับประทานอาหารพวกแป้งข้าว ทำให้ได้สารอาหารประเภทใดมากที่สุด ข้าวแป้งนะครับ อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ และหมู่นั้นมีชื่อว่าอะไร เอาชื่อของหมู่นั้นมาเขียนนะครับ ในแถวที่หนึ่งที่มันยาวๆ และข้อที่สอง สิ่งที่ควรรับประทานในปริมาณน้อย พบได้ทั้งในเนื้อสัตว์และ และพืช อ่า ข้อที่สองคือตรงนี้นะครับ อยู่ในพืชก็มี อยู่ในสัตว์ก็มี รับประทานน้อย มันอยู่ในห้าหมู่นั่นแหละครับ คืออะไร ใบคือขึ้นต้นด้วยคำว่าน้ำ น้ำอะไร น้ำอะไรนะ แล้วก็มีไม้หันอากาศด้วยตรงนี้ น้ำอะไรสักอย่างมีไม้หันอากาศ มันมีห้าหมู่เนาะ ไปดูเอานะครับ และข้อสุดท้าย ไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต มีประโยชน์ เพราะสิ่งใดแก่ร่างกาย เพราะให้สิ่งใด ให้อะไรครับ อาสารอาหารจะมีอยู่ อ่า มีอยู่สองกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ให้จุดๆและกลุ่มที่ไม่ได้ให้จุดๆ คืออะไร กินแล้วพวกโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตกินแล้วให้อะไรแก่เราครับ ให้อะไร กินแล้วร่างกายได้รับอะไรครับ จากพวกนี้ พระอะไรสักอย่างนะครับ บอกขึ้นต้นด้วยคำว่าพระ นะครับ เขียนให้เรียบร้อยเลย ให้นักเรียนไปค้นมานะ ไปหาคำตอบในหนังสือของเรา ใครที่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวครูจะ แล้วค่อยมาดูเฉลย ครูมีเฉลยให้ดู ใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนหยุดวิดีโอไว้นะครับ นักเรียนทำไม่เสร็จเลย ลองเขียนด้วยดินสอก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเทียบกับเฉลย ถ้าใครผิดค่อยแก้ไขนะครับ โอเค เมื่อเวลาผ่านไปนักเรียนทำเสร็จแล้ว เรามาดูเฉลยกันเลยนะครับ นี่นะครับ ใครที่ได้แบบนี้นะครับ ก็คือถือว่าถูกต้อง ส่วนใครที่ทำผิดตรงไหนแล้วก็แก้ไขนะครับ แก้ไขตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ